สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามนกมาว่า แล้วเราจะ เก็บฝักกระบองเพชรได้ก็ต่อเมื่อเมื่อไหร่หลังจากที่เราผสมเกสรไปแล้วนะคะ ถามว่าถ้านับเป็นวันเนี่ย คร่าวๆก็ประมาณนะคะ โดยประมาณประมาณ ยี่สิบ วันขึ้นไปหรือถึง หนึ่ง เดือนนะคะ หรือบางต้นเนี่ยอาจจะ เดือนกว่าเลยก็ได้นะคะ ถ้า เรากลัวหรือว่าเรากังวลเพื่อนกลัวหรือว่ากังวลก็ให้สังเกตค่ะ ที่ เจ้าฝักของกระบองเพชรนะคะ ต้นนี้เป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ที่นกผสมเกสรไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้ฝักเมล็ดเนี่ยแตกออกมาแล้วค่ะ ถ้าแตกแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องเก็บได้เลยนะคะ ข้างในนี้เป็นฝักเมล็ดที่มีเมล็ดจำนวนหลายร้อยเมล็ดนะคะ อย่างน้อยๆก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมล็ดเลยทีเดียวค่ะ ข้างในนะคะ ก็จะเป็น เยื่อผลของเมล็ด ยิมโน หรือว่าเมล็ดของกระบองเพชรนั่นเองค่ะ วิธีการเก็บง่ายมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็เพียงแค่จับ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ฝักเมล็ดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในเนี่ย จะเป็น เมล็ดสีน้ำตาล อ่อนๆนะคะ แล้วก็มีเยื่อของผลของ ฝัก ของเขานะคะ ทีนี้ หลังจากนี้นะคะ ให้เราทำยังไงเราถึงจะได้เมล็ดเพื่อที่จะนำไปเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ก็เราจะต้องนำฝักนี้นะคะ ไปล้างค่ะ ด้วยน้ำสะอาดนะคะ สองฝักนี้ไปล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ จะเห็นได้ว่าฝักนี้นะคะ ยังไม่ทันได้แตกฝักออกมาเลยค่ะ แต่เราก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ เพียงแค่นกเอามือไปปัดโดนเมื่อกี้ก็หล่นแล้วนะคะ นี่พร้อมเก็บแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเมล็ด หรือว่านำฝักนี้นะคะ ไปล้างค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างนะคะ ควรที่จะต้องเป็นตะแกรงหรือว่ากระชอนนะคะ กระชอนตาถี่กว่าปกติเลยค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าของนกเนี่ยกระชอนจะตาถี่มากๆเลยค่ะ ให้เราสังเกตแล้วก็ดูว่าที่ร้านไหนมีกระชอนตาถี่ๆนะคะ นี่นกซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ แต่ไม่ใช่ว่าทุกอันจะใช้ได้นะคะ เราสังเกตว่าไหนที่ถี่ที่สุดตาถี่ที่สุดเราก็นำมาใช้กับงานกระบองเพชรของเราได้ค่ะ เพราะว่าเม็ดของกระบองเพชรเมล็ดของกระบองเพชรนะคะ ในบางสายพันธุ์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เล็กมาก ถ้ากระชอนตาห่างก็ล้างไม่ได้ค่ะ ลอดออกหมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปล้างให้สะอาด เอาเยื่อออกให้หมด เอาเปลือกออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตากไว้ในที่แดดแบบจัดๆเลยค่ะ สักสองวันเนี่ยให้โดนน้ำนะคะ หลังจากนั้นพักเมล็ดไว้สักสองอาทิตย์นะคะ ในร่มรำไร แล้วก็สามารถเพาะได้เลย แต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่เพาะได้ไหมได้ค่ะ นกแนะนำให้เก็บใส่ซองซิปนะคะ แล้วก็เอาไว้ในที่ที่ไม่ควรที่จะโดนแดดมากเกินไปนะคะ หรือว่าโดนความชื้นจ้า นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคการเก็บฝักเมล็ดของแคคตัสนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วบางสายพันธุ์ก็สามารถสังเกตได้ง่ายแบบยิมโนเนี่ยแหละค่ะ แต่บางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ นกจะแนะนำวิธีการเก็บฝักเมล็ดของ แมมชูแมนค่ะ จะทำได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เป็นคลิปต่อกันเลยนะคะ และนี่เป็นแมมชูแมนนะคะ ที่ผสมเกสรไว้แล้วก็ติดฝักเมล็ดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ฝักเมล็ดของแมมชูแมนเมื่อแก่มาพอที่จะเก็บได้เนี่ยเขาจะยื่นออกมาจากลำต้นแบบนี้แล้วก็เป็นสีส้มๆแดงๆแบบนี้ละค่ะ แต่ตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่หรือว่ายังไม่พร้อมเก็บนะคะ เขาก็จะอยู่ข้างในนะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวๆนะคะ นี่นกชี้เพื่อนๆดูนะคะ สีเขียวๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือฝักเมล็ดที่เพิ่งติดนะคะ แล้วก็พวกนี้เป็นดอกที่เหี่ยวลงไปก็ต้องรอค่ะ นี่นะคะ สีเขียวๆที่อยู่ข้างในค่ะ นั่นคือฝักเมล็ดที่ติดแล้วนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ เราจะต้องรอให้แก่ค่ะ รอให้แก่แล้วเดี๋ยวเขาจะยื่นออกมาจากลำต้นแบบนี้แล้วเราค่อยเก็บนะคะ แบบนี้คือสามารถเก็บได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็ต้องแยกกระชอนกันค่ะ กระชอนแรกเป็นกระชอนของยิมโน แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ เราก็อย่าลืมเขียนแท็กค่ะ เดี๋ยวเมล็ดจะปนกันนะคะ เก็บแบบไหนแมมชูแมนต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเด็ดฝักนะคะ ก็จะยังจะเหลือเมล็ดบางครั้งนะคะ จะเหลือเมล็ดที่อยู่ติดกับลำต้นอยู่นะคะ อ่า วิธีการเก็บก็ง่ายๆเลยค่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆข้างในเป็นฝักเมล็ด เป็นเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดสีดำๆนะคะ สำหรับแมมชูแมนเป็นเมล็ดสีดำนะ อ่ะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ นี่นะคะ เมล็ดสีดำเราก็ต้องนำไปล้างเช่นกันนะคะ เยื่อผลไม่ค่อยมี แต่ยังไงเราก็ต้องนำไปล้างค่ะ ทีนี้ แมมชูแมนส่วนมากนะคะ เขาจะชอบ มีเมล็ดติดอยู่ตรงต้นนะคะ เพราะว่าเหมือนเหมือนว่า เมล็ดจะชอบอยู่ตรงโคนต้นนะคะ เราสามารถที่จะใช้ฟอร์เซป หยิบออกมาได้เลยจ้ะ แต่สำหรับบางคนกลัวว่าฟอร์เซปจะไปจิ้มกับต้นแม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้เป็น จริงๆแล้วฟอร์เซปเนี่ยหยิบง่ายสุดนะคะ บางทีนกก็จะปล่อยลงไปค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่คุ้มสำหรับการที่เราจะไปโดนลำต้นเขานะคะ บางทีถ้าโดนลำต้นแล้วลำต้นมีแผลเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการเน่าได้นะคะ เวลาที่เรารดน้ำลงไป แต่เวลาที่เราเด็ดฝักเนี่ยยังไงส่วนตรงนี้ก็เป็นแผลอยู่ดีนะคะ นี่นะ เราก็จะได้เมล็ดของแมมชูแมนออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน ต้องระวังค่ะ และเวลาที่เรา ดึงฝักออกมานะคะ ให้เราดึงแบบนี้นะคะ นี่นะ ดึงปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้นะคะ ต้องหงายขึ้นแบบนี้เลยค่ะทุกคน หงายแบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่หงายเดี๋ยวเมล็ดร่วงลงไปค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดจะอยู่สีดำๆข้างในนะคะ นี่ก็เป็นการเก็บเมล็ดฝักแมมชูแมน รอให้ฝักแดงนะคะ รอให้ฝักแดงแล้วเราค่อยเก็บ หาภาชนะที่เป็นกระชอนตาถี่นะคะ แล้วก็เก็บนำไปล้างได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการเก็บฝักเมล็ดอย่างที่นุกบอกไปแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะ หลักๆก็ จะต้องรอให้ฝักแก่เต็มที่ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านไหนชอบสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรและไม้อวบน้ำ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของช่อง Wichulada's Garden ได้อีกนะคะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ